เหมือนแล้วไม่ได้กินซ้ำโอ้ยพ่อไม่ได้กินเลยเหมือนแล้วเหมือนซ้ำโอ้ยน้องมาดากินเหมือนผู้เดียวซ้ำ
งองอ
โอ้ยบ่เอาผมเงาะมีแต่เปียกโอ้ย
มันอยู่ข้างในเปียก
เปียกมันตัวไหนบ่เอาบ่เอา
มันอยู่ข้างใน
โอ้ยเหี้ยไปไหนโอ้ยบ่กินแล้วเอาคำใหม่เอาคำใหม่คำใหม่โอ้ยปูเห็นมาด่าบ่คือบ่เห็นมาด่าไหมเห็นบ่มันดีเอามันแอบมาล้างหน้าแปรงฟันนี่เอาปูปูปูมาด่ามันแน่มันเล่นน้ำมันมาด่ามันเล่นน้ำมาด่ามันแน่
เปียก
ยังเกาะ
แบ่งปัง
แปรงฟันแต่ดูน้องมาดาแอบพ่อมาเล่นน้ำอีกแล้วแน่แน่แอบมาเล่นน้ำอีกแล้วกินนี่ยังคะน่ะกินอะไรคะอะไร
อมยิ้ม
อมยิ้มเหรอให้พ่อกินด้วยหน่อยได้ไหม
ได้ดำยังเหรอ
ไหนไหนมากินด้วยหน่อยแอะมากินแล้วมาตีมันนะเนี่ยมาสาดใส่พ่ออีกแล้วปูปูปูกดอะไรให้น้องมาด่าในเร็ว
ปากตัวใหญ่ให้น้องมาได้ด้วย
<laughs> เย็น
ยิ้ม
เย็นสบายไหม
เบา